จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ไปพูดคุยกันถึงเรื่องราวของระบบการศึกษาของประเทศที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีการจัดการศึกษาและมีนักเรียนที่มีคุณภาพที่สุดในโลก
การพัฒนาการศึกษาดูที่ระบบและโครงสร้าง แต่การศึกษาฟินแลนด์ดูที่มนุษย์และการเรียนรู้ของมนุษย์ ดังนั้นระบบถูกสร้างมาเพื่อพัฒนามนุษย์ เราไม่ได้มองที่ระบบก่อน เรามองที่มนุษย์ก่อน
จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ไปพูดคุยกันถึงเรื่องราวของระบบการศึกษาของประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีการจัดการศึกษาและมีนักเรียนที่มีคุณภาพที่สุดในโลกนั่นก็คือประเทศฟินแลนด์นั่นเองซึ่งถึงแม้ว่าฟินแลนด์จะเป็นประเทศเล็กๆในยุโรปตอนบนที่มีประชากรเพียงประมาณ ห้า ล้านคนเท่านั้นแต่รัฐบาลของเขาก็ให้ความสนใจมากในด้านการพัฒนาคุณภาพของคนในประเทศคนที่นี่มีคุณภาพ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมน้อยมาก และมีการพัฒนาการศึกษาอย่างจริงจัง และในสัปดาห์นี้เราก็จะมาร่วมกล้าคิดเปลี่ยน และมาทำความรู้จักกับระบบการศึกษาของประเทศฟินแลนด์กันให้มากขึ้นอีกสักหน่อย ซึ่งแน่นอนว่ายังมีอีกหลายต่อหลายเรื่องที่อาจจะเป็นแนวทางเพื่อให้ประเทศไทยของเราได้นำเอามาประยุกต์ใช้ได้ไม่มากก็น้อยกับแขกรับเชิญผู้มีประสบการณ์ตรงกับระบบการศึกษาในประเทศฟินแลนด์ คุณกุลธิดารุ่งเรืองเกียรติไปชมกันเลยค่ะ
คุณจุ้ยเคยเห็นเด็กที่แรกไปโรงเรียนมีปฏิกิริยาอะไรผมถามที่เพื่อจะเปรียบเทียบกับเด็กไทยนะ เด็กไทยที่ไปโรงเรียนวันแรกเนี่ยบางทีก็ร้องไห้กระจองงอแง
จุ้ยว่าความกลัวการไปที่ใหม่คงจะมีสำหรับเด็กทุกคน แล้วจุ้ยก็เคยเห็นเด็ก
มี เด็กเด็กฟินแลนด์ก็มี
ร้องไห้ อยู่เป็นปกติ แต่ว่า เท่าที่จุ้ยถามเพื่อนๆที่เป็นแม่ในฟินแลนด์แล้วเอาลูกไปเรียนคือ เขาเรียกกันว่าการศึกษา slow life อะ
slow life แปลว่าอะไร
เขา คือใช้ชีวิตช้ามาก เดี๋ยวก็เล่นอีกแล้ว เดี๋ยวก็พาไปออกไปเล่นสนามเด็กเล่น เดี๋ยวก็พาออกไปป่าริมโรงริมโรงเรียนไปดูต้นไม้บ้าง ไปเก็บลูกเบอร์รี่บ้างถ้าในฤดูที่เก็บได้ เพราะว่า คือฟินแลนด์มันจำนวนคนน้อยกว่าพื้นที่เยอะส่วนใหญ่เป็นป่า อะไรที่กินในป่าแถวโรงเรียนได้ คุณครูก็พาไปเล่น บางวันก็พาไปพิพิธภัณฑ์ คุณแม่เขาก็เลยบอกว่าเออมัน slow life การการที่ จากอนุบาลมาถึงป หนึ่ง แล้วการที่เด็กจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตคือเริ่มเรียนแล้วมันเข้มข้นมากขึ้นคุณครูขอโทษแล้วขอโทษอีก
ขอโทษใคร
ขอโทษพ่อแม่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าต้องเรียน บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเพิ่มชั่วโมงเรียนอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
เหรอ
ค่ะ
คือในเมืองไทยเนี่ยนะ พ่อแม่และวิธีคิดของพ่อแม่และวัฒนธรรมของพ่อแม่เนี่ยมีอิทธิพลต่อการจัดการศึกษาในโรงเรียนมาก ครูจุ้ยคงรู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอลูกเข้าเรียนก็ อนุบาลหรือศูนย์เด็กเล็กก็ได้กลับมาพ่อแม่จะถามว่าเขียนตัวหนังสืออะไรได้บ้าง
ค่ะ ใช่
ฟินแลนด์เป็นไหม
ถ้าเด็กเล็กพ่อแม่ไม่ค่อยสนใจว่าเขาจะทำอะไรได้แต่ว่า พ่อแม่มีบทบาทในการสร้างสรรค์การเรียนรู้ในบ้านอยู่แล้วเช่น การอ่านเนี่ยเป็นวัฒนธรรมพื้นฐานของคนฟินแลนด์อุตสาหกรรมหนังสือในฟินแลนด์นี่เฟื่องฟูมากดังนั้นอยู่ที่บ้านพ่อแม่อ่านหนังสือและคุยกับลูกและสื่อสารอยู่แล้ว การรักการอ่านนี่คือการปลูกฝังการศึกษาแรกเริ่มเป็นอันดับแรกและเกิดขึ้นในบ้าน
ฟินแลนด์เนี่ยเวลาคนนึกถึงการศึกษาในฟินแลนด์เนี่ยก็เป็นนึกถึงโรงเรียน
ค่ะ
ลืมนึกไปที่ครูจุ้ยพูดเมื่อกี้ว่า
พ่อแม่
หนังสือเขาอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ผมได้ข้อมูลตัวเลขมาจริงไหมว่าแต่ละบ้านมีหนังสือไม่ต่ำกว่าร้อยเล่ม
โอ้โหจุย
ไม่ตรงก็ได้ไม่เป็นไร
จุยไม่แน่ใจแต่ว่า
คือมีมีตู้หนังสือในบ้าน
มีทุกบ้านนะคะเป็นปกติ
แล้วครูจุ้ยเคยสังเกตป่ะในบ้านเราเนี่ยไม่มีตู้หนังสือในบ้าน
จริงๆจุยเนี่ยได้นิสัยการอ่านหนังสือก่อนนอนมาจากคุณแม่ host mom คุณแม่ host ที่เราไปอยู่กับเขาตอนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเราก็ไปสังเกตว่า ทำไม พ่อแม่เราไม่ไม่อ่านหนังสือให้ดูให้เราดูเป็นตัวอย่างแต่พ่อแม่ฟินแลนด์ สองทุ่มครึ่งไม่มีอะไรทำแล้วทีวีไม่ดูข่าวประจำวันดูเสร็จแล้วเข้าห้องอ่านหนังสือ แล้วทำอย่างเงี้ยเราเลยสงสัยเราทำบ้าง ก็เลยได้นิสัยนี้มาจากที่นั่นเพราะว่าในบ้านเนี่ยคุณแม่เป็นครู คุณแม่ฟินแลนด์เป็นครู ก็เห็นแกคุยอะไรกับน้องสาวนั้นนี้โน้นแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่า ความรู้รอบตัวเราน้อยเนาะ
เห็นชัดเลย
เรารู้สึกกลับมาเรารู้สึก
ที่ที่บ้านที่ไปพักด้วยเนี่ยมีหนังสือในบ้านกี่เล่ม
หูถ้านับเป็นเล่มจำไม่ได้แต่มีเป็นตู้ๆเลย
ประมาณเออโอ้เป็นตู้ๆเลย
เป็นตู้ ค่ะคุณ
เออ
คือจนปัจจุบันนี้ของขวัญที่ฮิตที่สุดที่ซื้อให้กันคือหนังสือ ยังเป็นหนังสืออยู่
เนี่ยที่ผมถามเรื่องนี้มากเพราะอะไรเพราะว่าเวลาคนพูดเรื่องการศึกษาฟินแลนด์ดีที่สุดในโลกเนี่ยคนลืมเรื่องสภาพแวดล้อม ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ในเรื่อง ของการอ่านหนังสือวิธีให้แต่พ่อแม่ไทยอย่าว่าไปแล้วเราจะไปว่าพ่อแม่ไทยก็ไม่ได้นะพ่อแม่ไทยส่วนใหญ่อ่านหนังสือไม่ออกผู้หญิงไทยในสมัยก่อนเนี่ยนะก็มักจะ เล่านิทานร้องเพลงแต่ไม่ใช่ก่อนนอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้เปแกวแกว่ง
ไกวเปล
ว่าไกวเปเนี่ย
จุ้ยมองว่าวัฒนธรรมพื้นฐานของของประเทศไทยเป็นวัฒนธรรมการสื่อสารที่เป็นการพูดและฟัง การอ่านและการเขียนเนี่ย ถ้าให้พูดแรงๆก็อาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมในวัฒนธรรมเราพอสมควรดังนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้น สร้างนิสัยให้ให้รักการอ่าน
เออจริงไหมที่เขาบอกว่าการศึกษาในฟินแลนด์เนี่ย ไม่ให้เด็กเรียนภาษาหรือเขียน หนังสือจนกว่าจะอายุไปถึงขั้นหนึ่ง
เอ่อ ถ้าให้จับปากกาเด็กเขียนอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่สนับสนุนแต่ว่ากระบวนเขาเชื่อว่ากระบวนการเล่นกระบวนการเรียนรู้อะค่ะจะนำไปสู่สิ่งนั้นดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ย กระบวนการเขียนอย่างเป็นทางการจะไม่เริ่มจนกว่าเด็กอายุเจ็ดขวบ
เขาใช้ งานวิจัยอะไรสนับสนุนเรื่องนี้ว่าควรจะไปเรียนเรื่องภาษาอย่างจริงจังไม่ว่าเขียนหรืออ่าน ตอนเจ็ดขวบ
จุ้ยยังไม่เคยหางานวิจัยที่เขาใช้อะนะคะแต่ว่าเขาดูจากผลประเมินเด็กในระยะยาว ว่าเด็กเนี่ยสามารถอย่างถ้าใช้ผลประเมินพีซ่าเนี่ยเด็กก็ทำได้ดี
ปีซ่านี่ก็คือวิธีการประเมิน
ค่ะ
อะไรฮะ
จากต่างประเทศ
ต่างประเทศของของของยุโรป
จากกลุ่มโออี ซีดีใช่ค่ะ
อ๋อตั้งตั้งกติกาขึ้นมา
ค่ะ
ในการประเมินเขาประเมินอะไร
เขาประเมินสามอย่างนะคะคือการอ่านเลขแล้วก็วิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นการประเมินที่เน้นการนำไปใช้ แล้วก็ดูว่าอย่างถ้าสมมุติเราดูการอ่านเขาก็จะมีให้เด็กอ่านโฆษณาบ้างและดูว่าในโฆษณานั้นเนี่ย เขากำลังสื่อสารอะไรอยู่เป็นต้นจะไม่ใช่การอ่านแบบวิชาการ ซะทีเดียว
ถ้าเทียบกับสบสกับสทศ
ค่ะ
ของไทยแตกต่างกันยังไงกับพิซซ่า
ถ้าสทศอย่างถ้าสมมุติเราเราเอาพีซ่ามาเทียบกับโอเน็ต ละกัน โอเน็ตเป็นข้อสอบวัดมาตรฐาน การศึกษาว่ามันได้มาตรฐานบรรลุตามเป้าประสงค์ที่ที่ทางรัฐต้องการไหมพีซ่าก็วัดคล้ายๆอย่างนั้นค่ะแต่พีซ่าวัดว่า มาตรฐานของประเทศสัก สามถึงสี่สิบ ประเทศนี้ มันได้มาตรฐานใกล้ๆเคียงกันหรือเปล่าหรือมันมีบางประเทศที่ตกหล่นมาตรฐานไปหรือเปล่า
ฟินแลนด์อยากจะ ให้มาตรฐานของตัวคือพิซซ่าเนี่ย เทียบกับประเทศไหนที่เขาสนใจมากที่สุด
ฟินแลนด์มักจะแข่งกับสวีเดน
อืม
เพราะมันมีประวัติศาสตร์กันมาก่อนแต่จริงๆแล้วตัวตัวฟินแลนด์เองตั้งแต่ปฏิรูปการศึกษามาไม่ได้ตั้งใจ จะทำให้ตัวเองได้พิซซ่า คือปฏิรูปมามีเป้าตามที่ตัวเองอยากให้การศึกษาตัวเองเป็น แล้วบังเอิญว่า เด็ก ทำได้ หมายถึงว่าเด็กสามารถทำข้อสอบพีซ่าได้ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาว่า โอ้ เด็กฟินแลนด์เก่งจังเลยทำไมคะแนนสูง
ผมถามนิดหนึ่งว่าเขาให้เด็กสัมผัสหนังสือเนี่ย ตั้งแต่ตอนไหน ไม่ไม่ใช่เรียนหนังสือนะสัมผัสหนังสือเป็นเล่ม
เด็ก เขาสัมผัสหนังสือจากการอ่านนิทานกับพ่อแม่เขาเป็นปกติ อยู่แล้ว ดังนั้นหนัง
แล้วพ่อแม่เล่านิทานให้ลูกฟังตั้งแต่ ออกมาเลย
ค่ะเป็น
ทั้งทั้งที่จะพูดไม่เป็น
เล่าเล่านิทานเนี่ยคือไม่ใช่พ่อแม่เล่าอย่างเดียวนะคะ ห้องสมุดประจำเมืองอ่ะก็จัดกิจกรรมเล่านิทานให้เด็กฟัง เด็กตัวเล็กๆ ก็สามารถไปฟังนิทานจากคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่ได้เหมือนกัน คือเขามีเขามีกลไกหลาย ๆ อย่างที่ช่วยพ่อแม่ในการเลี้ยงดูลูก ไม่ใช่ว่าเป็นงานของพ่อแม่คนเดียว แต่มันเริ่มในบ้านนะ แต่เราก็จะมีองค์กรของรัฐที่เป็นองค์กรส่วนท้องถิ่นอย่างที่บอกว่ามันกระจายอำนาจ ดังนั้นองค์กรส่วนท้องถิ่นนั้นก็จะสามารถจัดกิจกรรมเพื่อช่วยส่วนนี้ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของเด็กเล็กในแต่ละชุมชน
การจัดกิจกรรมของการกระจายอำนาจขององค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยมาตรฐานเป็นยังไง
ถ้า
มาตรฐานเท่ากันปะ
ฟินแลนด์อย่างที่บอกฟินแลนด์ไม่ค่อยชอบวัดมาตรฐาน ฟินแลนด์วัดผลปลายทาง คือถ้าคนของคุณมีคุณภาพ คุณไปเช็ค จี ดี พี สิ
ไปเช็คที่ไหนนะ
คุณเช็ค จี ดี พี โดยรวมได้เลย
อ๋อ จี ดี พี
หรือคุณเช็คว่าโรงเรียนเนี่ยมี ผลสอบวัดมาตรฐาน ตอนเรียนจบ ต่างกันเยอะไหม
เอาในสายตาของของคุณจุ้ยเนี่ย เอาละเราไม่พูดเรื่องวัดมาตรฐานก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะแย้งกัน ในสายตาเนี่ยรู้สึกว่ามาตรฐานเป็นยังไงในการทำในในในการดูแลเด็ก
มันเป็นมาตรฐานที่สูงเท่าเทียมกันหมด
สูงเลย
สูงค่ะ
อือฮึ
คุณเนื่องจากว่า ระบบเนี่ยมันมันเทรนบุคลากร อย่างเข้มข้นมาแล้ว แล้วมันก็ให้ความเชื่อมั่นและเชื่อใจบุคลากรมาก คุณครูฟินแลนด์เอง ไม่ต้องได้รับไม่ไม่ถูกประเมิน
เท่าที่สัมผัสกับครูฟินแลนด์เนี่ยเป็นยังไง
ครูฟินแลนด์จะเป็นครูที่ได้พื้นที่ในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ที่เขาอยากทำในห้องเรียนได้ค่อนข้างอิสระ และความอิสระนั้นนำมาซึ่งคุณภาพ
ที่ที่กลับมา ทันทีที่เข้าประถม ซักละเอียดหน่อย ทำละมีอะไรเกิดขึ้นในโรงเรียนประถมของฟินแลนด์ที่ทำให้บอกว่าฟินแลนด์เป็น อะไรล่ะการศึกษาดีที่สุดในโลกเนี่ย
เขาจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วน เอ่อ academic หรือว่าการเรียนที่เป็นวิชาการพื้นฐาน และกิจกรรม เด็กฟินแลนด์ทำกิจกรรมเยอะ ด้วยความที่อย่างที่บอกกระจายอำนาจ อยู่ใน ชุมชน มันจะมีศูนย์กีฬา มันจะมี ศูนย์กิจกรรมสันทนาการ มันจะมีต่างๆนานา ดังนั้นมันจะควบคู่กันไป คือเรียนวันนึงบางวันเลิกเรียนเที่ยงด้วยซ้ำ แต่ทำได้ เพราะว่าหลังจากเที่ยงอ่ะเด็กๆก็ไปเล่นกีฬาบ้าง ไปทำนั่นทำนี่ มีกิจกรรมให้ทำ ดังนั้นตอนตอนที่เราเอาระบบบอกว่าฟินแลนด์ไม่มีการบ้าน ฟินแลนด์การบ้านน้อย แต่ยังมีคุณภาพ เราต้องอย่าลืมว่าระบบโรงเรียนเขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เด็กได้เรียนนอกห้องเรียนด้วย และเขามี facility หรือเขามีสถานที่ให้เด็กๆได้ไปทำกิจกรรม และนั่นก็คือการเรียนรู้เหมือนกัน แต่บ้านเราไม่ได้มีสิ่งนั้นมากเท่าฟินแลนด์ การตัดการบ้านหายไปเลย หรือการตัดเวลาเรียนหายไปเลย มันอาจจะต้อง plan มากกว่านี้ หรือคือมันต้องวางแผนมากกว่านี้ค่ะ
พูดง่ายๆเขาทำให้ทั้งสังคมเป็นสังคมของการเรียนรู้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ให้ในห้องเรียนเท่านั้นหรือในโรงเรียนเท่านั้น นะป่าต้นไม้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ศูนย์ต่างๆห้องสมุดศูนย์กีฬาศูนย์เยาวชน
ใช่
แล้วก็พิพิธภัณฑ์
เยอะมาก
ผมพูดอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะเยอะมาก
พิพิธภัณฑ์มีแทบจะทุกชนิดใช่ไหมไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ของเก่าแบบแบบเรา
มีจะพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ศิลปะ เต็มไปหมด
เป็นหน้าที่ของครูฟินแลนด์และพ่อแม่ฟินแลนด์หรือเปล่าว่าต้องพาลูกไปพิพิธภัณฑ์หรือปล่อยให้ลูกไปเอง
ช่วยว่ามันไม่ใช่หน้าที่แต่มันเป็นค่านิยมว่าการไปพิพิธภัณฑ์สนุก คือฟินแลนด์เนี่ยให้อิสระกับโรงเรียนและครูในการจัดการเรียนรู้ พิพิธภัณฑ์เป็นส่วนหนึ่งที่ เขาใช้ เป็นเครื่องมือสำหรับเรียนรู้อยู่แล้ว จริงๆไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์ด้วย ธรรมชาติแวดล้อมโรงเรียนก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครูฟินแลนด์อ่านหนังสือไหม
ครูฟินแลนด์ต้องอ่านหนังสืออยู่แล้วนะคะ ด้วยความที่
ต้องอ่าน
ค่ะถ้าอ่าถ้าในระบบเดี๋ยวเราต้องดูก่อนครูฟินแลนด์แบ่งออกแบ่งครูออกเป็นสองประเภท
ครับ
คือครูประจำชั้นและครูประจำวิชาแยกกัน
ครูประจำชั้นต้องจบปริญญาโท
ทุกทุกคนต้องจบปริญญาโทถ้าจะมาเป็นครู
อ่าอย่างนี้ตรงนี้ต้องถามหน่อยละปริญญาตรีเรียนอะไร
ถ้าถ้าปริญญาตรีเรียนครุศาสตร์มา คุณก็ต้องต่อไอ
ถ้าถ้าผมเรียนรัฐศาสตร์มาเรียนกฎหมายมาผมอยากจะไปเป็นครูทำไง
คุณพิภพต้องสอบเป็นครูและเทรนสองปี
เป็นระดับปริญญาโทหรือปริญญาตรี
เป็นปริญญาโทค่ะ
อ๋อสอบสองปีเลยสำหรับเรียกว่าเพื่อมาเป็นครูอย่างไร
ใช่ค่ะ แล้วก็ไอ้ข้อสอบเนี้ย มีแค่คนแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะผ่านเข้าไปเรียนได้ ซึ่งมันแข่งขันสูงมาก
แล้วทำไมคนอยากเรียน
คนอยากเรียนตอนจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่โนเกียพังทลายลงไป
อยากเป็นครู
มีกลุ่มนัก วิศวกร ที่นึกได้ว่าไม่มีโนเกียแล้ว ฉันไปเป็นครูดีกว่า แล้วก็มาเข้าไอ้ไอ้กระบวนการเนี้ย
อ๋อนี่สาเหตุจาก เอ่ออะไรล่ะอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือโนเกียพังคนตกงานเยอะพูดง่ายๆ แล้วก่อนหน้านั้นล่ะ
คือครูเป็นอาชีพที่คนฟินแลนด์ให้ความนับถือแต่ไม่ได้ให้ความนับถือเหมือนประเทศไทย ที่เราจะกราบไหว้หรืออะไร ครูฟินแลนด์เขาเชื่อว่า คนกลุ่มนี้สร้างคนให้กับประเทศ ดังนั้น มันเป็นงานหนัก ถามว่าเงินมันได้มันได้เยอะไหมถ้าเทียบกับไทยเยอะแน่นอนเพราะว่า
งั้นไปเทียบกับมาตรฐานของฟินแลนด์กับอาชีพอื่นสิ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหม
ไม่ได้เยอะแบบล้นหลามไม่ได้เยอะแบบวิศวะไม่ได้เยอะแบบหมอ
เทียบมาตรฐานฟินแลนด์เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากมาย
ใช่ค่ะ ไม่ได้เยอะมากมายเงินเงินไม่ได้เป็นประเด็นแต่สิ่งที่เป็นประเด็นในระบบการศึกษาฟินแลนด์ที่ทำให้ครูอยากจะพัฒนาพัฒนาตัวเองอ่ะคือทุกๆสิ่งที่เขาทำเขาได้ค่าตอบแทนอย่างเหมาะสมเช่น เงินเดือนพื้นฐานเขาจะแบ่งเลยว่าคุณต้องทำงานอะไรบ้างจำนวนชั่วโมงเขาวัดอย่างยุติธรรมชั่วโมงเวลาเขาบอกว่าคุณมีสมมุติคุณมี workload สิบหกชั่วโมงคุณต้องทำงานสิบหกชั่วโมง เขาคิดเลยว่าการสอนเท่าไหร่เตรียมงานเท่าไหร่ตรวจข้อสอบเท่าไหร่คือทุกอย่างเป็นระบบ ถ้าคุณจะต้องทำงานที่นอกเหนือจากการสอนคุณได้ค่าตอบแทน ถ้าคุณอยากออกไปช่วยเเขาจะเป็นสหภาพครูในฟินแลนด์คุณได้เงินค่าตอบแทน คุณได้รับการอบรม ในการเข้าไปเป็น เเขาเรียกว่าสมาชิกของสหภาพครู ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันได้รับค่าตอบแทนที่เขารู้สึกว่ามันเป็นธรรม คนก็เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าตอบแทนแล้วก็ ทิ้งความกังวลนั้นแล้วก็พัฒนาตัวเอง
เอาละผมลงรายละเอียดบ้างกลับมาเมืองไทยดีกว่า <laughs> ครูจุ้ยคิดว่า บทเรียนจากการศึกษา กระบวนการเรียนรู้ดีกว่าครูจุ้ยไม่อยากให้ใช้การศึกษาใช่ไหมกระบวนการเรียนรู้ของฟินแลนด์เนี่ยถ้าจะนำมาใช้ ในเมืองไทยผมไม่ได้หมายถึงโรงเรียนเท่านั้นนะ ที่เราคุยกันมาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงห้องเรียนหรือโรงเรียน ทำไงดี
ถ้าให้พูดแบบโลกแห่งความฝัน
เราต้องฝันเนี่ยเพราะว่าโลกความจริงมัน <laughs> ในเมืองไทยมันน่าเศร้าหมอง
กระทรวงศึกษาฟินแลนด์นะคะชื่อกระทรวงศึกษาและวัฒนธรรม มันคือการเปลี่ยนวัฒนธรรม
ของเราแยก
ของเรา
กระทรวงศึกษากระทรวงวัฒนธรรมเราแยก
แยกกัน เราเรายังมองว่าวัฒนธรรมเป็นเรื่องที่จำกัดมากแต่คนฟินแลนด์มองว่าวัฒนธรรมคือการคือค่านิยม คือการสร้างพฤติกรรมต่างๆเพื่อให้เอื้อกับระบบการศึกษาที่มีคุณภาพดังนั้น หลายๆอย่างจะต้องเริ่มจากภาคสังคมและพ่อแม่ เข้าใจว่าการศึกษาเอาการศึกษาทิ้งไปก่อนมันคือกระบวนการเรียนรู้ พ่อแม่ต้องเข้าใจส่วนนี้ก่อนและ ต้องรู้ว่าตัวเองมีส่วนสำคัญมากๆในกระบวนกระบวนการเรียนรู้นี้ของลูก เริ่มที่พ่อแม่ก่อน จุ้ยเคยถาม ประธานสหภาพครูในฟินแลนด์จุ้ยเคยถามเขาว่า คุณ ในประเทศที่ไม่มีอะไรพร้อมสักอย่างซึ่งหมายถึงประเทศตัวเอง
ประเทศไทย
ระบบการศึกษาก็ไม่พร้อมโครงสร้างก็ไม่พร้อมครูก็ไม่พร้อม
วิธีคิดของพ่อแม่ก็ไม่พร้อม
ก็ไม่พร้อมไม่มีอะไรพร้อมเลย
วัฒนธรรมก็ไม่สอดคล้อง
ค่ะจะให้ฉันเริ่มจากตรงไหน
เออเขาตอบว่าไง
ครอบครัว
ก็ตอบง่าย
แต่ทำยาก
ใช่ไหม ใช่สิก็ก็บอกเขาด้วยที่ครอบครัวก็ไม่พร้อมครับ
บอกค่ะ
นะครับว่าไง
แต่คุณต้องเริ่มจากตรงนั้นแล้วคุณก็ค่อยมาพัฒนาการศึกษาภาคบังคับ แต่ครอบครัวคือพ่อแม่ต้องกินอิ่มนอนหลับสามารถดูแลมีเวลาดูแลลูก ดังนั้นความเหลื่อมล้ำเป็นสิ่งแรกที่เราต้องจัดการเมื่อความเหลื่อมล้ำหายไป โครงสร้างมาจัดการที่โครงสร้างการศึกษาภาคบังคับจะต้องมีโครงสร้างที่ไม่บังคับ
ถ้าผมพูดอย่างนี้ได้ไหม ให้เด็ก ต้องมีเกิดการกระบวนการเรียนรู้จะเกิดเรียนรู้ตั้งแต่อยู่ในครอบครัวอยู่ใน daycare อยู่ในโรงเรียนแต่ไม่ใช่เป็นการบังคับ ให้เรียนรู้ แต่การเรียนรู้ เป็นธรรมชาติที่จะให้เด็กเกิดความอยาก
สนใจ
และมีความสุขในการเรียนอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะ
เอาต่อเลยฮะเขาบอกเริ่มที่ครอบครัว
เริ่มที่ครอบครัวโครงสร้างพื้นฐาน แล้วค่อยมาพัฒนาคุณภาพเป็นอย่างหลังสุดถ้ามองกระบวนการปฏิรูปการศึกษาฟินแลนด์ มันเริ่มจริงจังเมื่อยุคเจ็ดสิบ นี่เราพูดกัน
ไม่นานนี่เองเนี่ยสามสิบปีนี่เองใช่ไหม
สามสิบกว่าปีใช่ค่ะแต่นี่คือสามสิบกว่าปีที่ทำงานอย่างหนักหน่วงที่ทำงานเขาทำงานกันอย่างมีเป้าหมาย
ฮะ
อย่างมี ธงว่าฉันอยากได้อะไรอย่างชัดเจน
เขามีธงอะไร
อย่างที่บอกเขาต้องการประชากรที่มีคุณภาพ
คุณภาพ
เพื่อที่ประชากรที่มีคุณภาพจะได้ได้ใช้ทรัพยากร
คุณภาพเราให้ความหมายยังไง
เขามักจะบอกว่าดูง่ายๆไปดู จี ดี พี
จี ดี พี เหรอตัวบอกคุณภาพ
ส่วนหนึ่งค่ะ
จี ดี พี คืออะไรนะเดี๋ยวท่านผู้ชมอธิบายนิดหนึ่ง
รายได้ประชากรต่อหัว
แต่นั่นเขามาจากความไม่เหลื่อมล้ำแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จี ดี พี ของฟินแลนด์นี่จะแตกต่างกับ จี ดี พี ประเทศไทยเพราะประเทศไทยมันมีความเหลื่อมล้ำสูง
ใช
พอจี
่
ดี พี มันไม่บอกเลย ว่า ว่าทุกคนมีความเสมอภาคกันในทางเศรษฐกิจและการเงินใช่ไหมหรือสินทรัพย์แต่ฟินแลนด์นี่มันบอก
ใช่ใช่ค่ะ มันบอก
เพราะเขาไปจัดการเรื่องความเหลื่อมล้ำก่อน เอ่อเขาบอกว่าต้องเริ่มต้นที่ครอบครัว
ค่ะ
ผมเริ่มเห็นความคิดนี้แล้ว ใช่ไหมพอเราไม่สนใจเริ่มจากครอบครัวเราก็จับเด็กไปเข้าโรงเรียน เราก็พยายามจะปั้นภาษาเรานะปั้นต่างๆพอเราเริ่มต้นที่ครอบครัวปุ๊บไอ้เรื่องนั้นมันง่ายเลยใช่ไหม
ครอบครัวก็ต้องเข้าใจว่าไอกระบวนการเรียนรู้เนี้ยมันเกิดขึ้นในครอบครัวและมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะ ลูกยังเป็นเด็ก มันเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพ่อแม่เป็นส่วนสำคัญมากในการช่วยสนับสนุนลูก ในระบบการศึกษา อย่างอย่างที่บอกนะคะฟินแลนด์ก็มาจากสังคมเหลื่อมล้ำ สังคมที่เมืองและชนบทไม่เท่ากัน ดังนั้นเขาจะทำยังไงให้ ทุกคนเท่าเทียมกันและคนมองการศึกษาเป็นการเรียนรู้เขาก็ค่อยๆลดสิ่งต่างๆที่เป็นการแข่งขันลงลดไอ้การประเมินทั้งหลายลงแล้วส่วนส่วนนี้นี่แหละมันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างค่านิยมใหม่ ซึ่งไอ้ส่วนวัฒนธรรมของกระทรวงศึกษาต้องทำ
คือพูดง่ายๆต้องทำเรื่องวัฒนธรรมไปด้วย
ใช่ค่ะ
จะสร้างค่านิยมอะไร แล้วกระบวนการเรียนรู้กับวัฒนธรรมก็จะต้องไป
ด้วยกัน
ด้วยกัน นี่คือจุดแข็งของการศึกษาฟินแลนด์ที่บอกว่าดีที่สุดในโลก
จุ้ยมองว่ามันไม่มีการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกแต่การศึกษาที่ดีสำหรับจุ้ยคือการศึกษาที่รู้ตัวเองตลอดว่าตัวเองต้องพัฒนาเสมอและฟินแลนด์เป็นแบบนั้น ฟินแลนด์ไม่เคยมองว่าตัวเอง perfect
สมบูรณ์
ไม่เคยมองว่าตัวเองสมบูรณ์แบบฟินแลนด์มองว่าตัวเองต้องพัฒนาตลอดเวลา
การที่ประเทศฟินแลนด์ก้าวมาถึงเป้าหมายของการพัฒนาระบบการศึกษาได้นั้น มาจากหลากหลายปัจจัยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐสวัสดิการที่ช่วยส่งเสริมให้พื้นฐานคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในประเทศ โดยเฉพาะเด็กๆทุกคนในฟินแลนด์จะมีโอกาสได้เรียนฟรีจนจบชั้นปริญญาโท และมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน โดยโรงเรียนส่วนมากเป็นโรงเรียนรัฐบาลที่มีคุณภาพเท่าๆกัน ไม่ว่าจะอยู่ในตัวเมืองหรืออยู่ในชนบท ในฟินแลนด์จะเน้นให้เด็กๆได้เรียนในโรงเรียนใกล้บ้าน การคมนาคมขนส่งก็สะดวกสบาย เมื่อเข้าสู่รั้วโรงเรียน เด็กๆก็จะได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่ช่วยพัฒนาการเรียนรู้ของเขา ทั้งธรรมชาติ กิจกรรมสันทนาการต่างๆ รวมถึงคุณครูที่จะสร้างสรรค์การสอนให้เข้ากับการเรียนของเด็กๆ โดยเน้นสร้างความรู้ความเข้าใจมากกว่าผลคะแนนสอบ เด็กๆชาวฟินแลนด์จึงได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ตามความสามารถและความถนัดของแต่ละคน แต่ฟินแลนด์ก็ไม่ได้เน้นให้เด็กๆของเขาต้องใช้เวลาไปกับการเรียนเพียงอย่างเดียวนะคะ เด็กๆควรมีเวลาทำในสิ่งที่สนใจ เพื่อให้เขาได้ทำกิจกรรมและหาประสบการณ์นอกห้องเรียนควบคู่ไปด้วย และที่สำคัญฟินแลนด์จะเน้นให้เด็กๆได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวให้ได้มากที่สุด ให้สนุกสนานกับชีวิตในวัยเด็กอย่างเต็มที่ มีเวลาเรียนรู้จากครอบครัว เพราะเชื่อว่าครอบครัวจะมอบความรัก ความอบอุ่น และคุณพ่อคุณแม่จะสามารถฝึกความรับผิดชอบให้กับเด็กๆ เปิดโอกาสให้เด็กๆได้คิดอย่างอิสระ ทำให้เด็กไม่เครียด เขาก็จะสามารถเรียนได้ดี และเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในรายการสะพานสายรุ้ง สวัสดีค่ะ
ดังต้นไม้ที่เติบโตงอกงามแข็งแกร่ง แต่แขนงแผ่กิ่งก้านและดอกใบ